ทุ่งสังหารนะครับ ตรงนี้เราอยู่ทุ่งสังหาร ทุกศพโดนปาดคอหมดเลยนะครับ ไม่มีการยิงนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนลูกปืนมันแพง เขาใช้วิธีการเอาก้านต้นตาลในการฟันคอแล้วก็มีดครับ โอ้สลดใจมากเลยเด้อ นี่ก็ใช่นะ สุดลูกหูลูกตา อันนี้คือศพที่ค้นพบนะครับ ในส่วนที่ยังคนหาไม่เจอก็ยังมีอยู่ใต้พื้นนะครับ โอ้สลดใจมากเลยครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องสุดลูกหูลูกตา หลายครับ โอ้ยทั้งเทิงก็มี แต่ลิตน น่าสงสารมากเลยครับผม แต่ลิตนครับโอ้พี่น้องจะเป็นเสาไหนมาเห็นอินจังสิ เบิ่งดูเอาเจ้าเบิ่งพากันเบิ่งดูสุดลูกหูลูกตามันเทิง ทั้งหมด3 ล้านกว่าศพนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ ทุ่งสังหารกัมพูเชีย